นิทานผจญภัย ลีลากับประตูวิเศษแห่งป่าลับแล วันหนึ่ง ลิลาเด็กหญิงผู้รักการผจญภัย พบประตูโบราณ สลักลายดาวบนต้นโอ๊กยักษ์ในป่าลับแล เธอและสหายจิ้งจอกชื่อสปาร์ค ตัดสินใจเปิดประตูด้วยกุญแจหินประหลาดที่เจอใต้รากไม้ เมื่อผ่านประตูไป ทั้งคู่เจอแม่น้ำที่ไหลเป็นตัวอักษร พวกเขาต้องตอบคำถาม ฉันเริ่มต้นที่ปลาย แต่ไม่มีจุดจบ ฉันคืออะไร เพื่อข้ามสะพาน บนปราสาทเมฆ ลิลาต้องหยิบขนนกวิเศษจากปีกนกฟีนิกซ์ โดยไม่ปลุกยักษ์หลับไหลที่คอยปกป้อง สปาร์คช่วยด้วยการเป่าหนังสติกให้ยักษ์ฝันดี เพื่อไปเกาะสมบัติ ลีลาต้องแข่งเรือมังกรไม้กับกลุ่มพี่น้องแรคคูนจามป่วน เธอใช้ลมจากขนนนกฟีนิกซ์พัดใบเรือจนชนะ ในหีบสมบัติไม่มีทองคำแต่มีกระจกวิเศษที่สะท้อนความทรงจำดีๆ ของทุกการผจญภัย ลีลารู้ว่าความกล้าและมิตรภาพคือสมบัติที่แท้จริง การผจญภัยไม่สิ้นสุด เมื่อใจเต็มไปด้วยความฝัน